ต่อไปปัญหาสอบในข้อที่สาม ปัญหาสอบข้อนี้นะครับ อาจารย์เคยบอกแล้วว่า คุณต้องฝึกไล่นะครับวรรณยุกต์เสียงเอกโท ทบทวนว่านะครับวรรณยุกต์มี กี่รูปห้าเสียงสี่รูปนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ห้ารูปฟังใหม่ ห้าเสียงสามัญเอกโทตรีจัตวาแต่รูปเนี่ยรูปก็คือสิ่งที่เขียนได้ก็คือเอกโทตรีจัตวามีแค่สี่รูปเพราะว่าเสียงสามัญเนี่ยไม่สามารถเขียนได้เอกก็คือไม้เอกโทก็คือไม้โทตรีก็คือไม้ตรี นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> คุณต้องฝึกไล่เสียง ตั้งแต่แม่กอกาขึ้นไปเลยกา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 คาขาค่าค้าขาเนี่ยคุณฝึกไปฝึกมาวันละห้านาทีสิบนาทีเดี๋ยวคุณจะแม่น ถ้าคุณไม่แม่น ข้อสอบเหล่านี้ ลำพังคุณตอบผิดยังไม่เท่าไหร่มันจะสะเทือนทำให้คุณไปทำข้อสอบเรื่องอื่นๆไม่ทันด้วยนะครับเวลาในการสอบมีจำกัดเพราะฉะนั้นคุณจะต้องผ่านแต่ละข้อให้รวดเร็ว ข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ในข้อความสิบปากไม่เท่าตาเห็น นะครับอาจจะเป็นสิบปากว่าก็ได้คำว่าว่าอาจจะตกไป นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้อง <coughs> ก็คือ ข้อที่สามบากบั่นเพื่อผู้ที่มีฝัน เห็นไหมครับ มีหก แต่อันนี้มีห้า สิบปากว่าคำว่าว่าหายไปแต่ไม่เป็นไรเรารู้อยู่แล้วเพราะเป็นสำนวนสิบปากว่าสิบ สิบนะ เสียงเอกเห็นไหมบากบากเอกเหมือนกันปากปากเห็นไหมบันบันเห็นไหมแค่นี้ก็รู้แล้วเอามาเมื่อเอามาเทียบกันเป็นวรรณยุกต์เสียงเอกเหมือนกันข้ออื่นๆไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้อง สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นก็คือบากบั่น เพื่อผู้ที่มีฝัน เห็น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 เป็นไรจัตวาฟันฝันฟันฟันฝันเป็นไรจัตวาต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 ามีเห็นไหมมีเป็นอะไรสามัญตาเป็นสามัญเห็นไหมถ้าเราไล่ไล่เป็นแบบนี้ <coughs> คุณจะเร็วมากต้องฝึกนะครับแล้วรับรองว่าคุณเจอแน่นอนไม่สองข้อก็สามข้อ ต่อไปปัญหาสอบข้อที่สี่ <coughs> คำทุกคำในข้อใด มีทั้งความหมายโดยตรงและความหมายเชิงอุปมา ถ้าใครผ่านการฝึก อี พี ก่อนๆมาหรือว่าข้อสอบเสริมนะครับข้อสอบอาจารย์ไม่ได้มีให้แค่นี้ ไม่ได้ติวให้แค่นี้ วิดีโอเสริมอาจารย์ก็มีให้ข้อสอบเสริมอีกตั้งเกือบ สองถึงสามร้อย ข้ออาจารย์ก็มีให้นะครับอาจารย์ปิดช่องโหว่ให้หมดทุกทาง ทุกมิติของวิชาภาษาไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักภาษาหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะครับอาจารย์ต้องการให้คุณมีคะแนนมากๆเพื่อไปช่วยวิชาที่คุณไม่แข็งแรง หลายๆวิชานี่คือระบบ ที่อาจารย์สร้างขึ้นมานะครับ ต่อไปเรามาดู เฉลยก็คือ มีทั้งความหมายโดยตรงและความหมายเชิงอุปมา คำทุกคำที่มีความหมายโดยตรงและความหมายเชิงอุปมาตอบข้อสี่เพราะว่าอะไร ติดตาก่อนคำว่าติดตาเนี่ย ความความหมายโดยตรงคือ ดูสิ่งหนึ่งสิ่งใดชิดกับตามากเกินไป เป็นกิริยาเห็นไหมติดตานี่คือความหมายโดยตรงเฮ้ยติดตา แต่ความหมายเชิงอุปมา ยังนึกเห็นภาพนั้นอยู่ไม่รู้เรือน นะยกตัวอย่างคุณไปเจออุบัติเหตุ อะไรอย่างเงี้ยนะตอนสมัยเด็กๆจนคุณโตมาแล้วคุณยังจำติดตาเลยเห็นไหมนี่คือเชิงอุปมา และโดยตรงเห็นไหมถ้าคุณเข้าใจหลักการแบบนี้แล้วอุปมาคืออะไรอุปมาคือการยกตัวอย่างขึ้นมา เปรียบเทียบนะการเปรียบเทียบเชิงเปรียบเทียบต่อไปจับเข่า นะครับจับเข่าความหมายโดยตรงคือเอามือไปจับตรงหัวเข่าก็แค่นั้นเองแต่เชิงอุปมาล่ะ จับเข่าคุยกันเคยได้ยินไหมพูดจาทำความเข้าใจกัน เห็นไหมต่อไป ลายคาม ลายคามความหมายโดยตรงก็คือเครื่องภาชนะกระเบื้องที่เขียนเป็นลายสีคามแต่เชิงอุปมาคือ ของเก่าที่มีค่ามากนะรุ่นลายคามเลยอะไรเงี้ยนะแจกันอันนี้รุ่นลายคามคำว่าลายคามตรงนี้ไม่ใช่เป็นลวดลายแต่เขาเปรียบเทียบขึ้นมาว่าโหมีค่ามากเพราะฉะนั้นข้อคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สี่จับเข่าติดตาลายคาม ข้ออื่นนะปากน้ำเนี่ย ตัดทิ้งได้เลยมีความหมายโดยตรงปากน้ำก็ได้แค่ปากน้ำแต่อุปมาเป็นไปไม่ได้เห็นไหม นิ้วก้อยอ่ะ เห็นไหมไม่ได้เชิงอุปมาเลยนิ้วก้อย ข้อสามนี่ก็ตัดทิ้งไปได้เลยนี่คือคำตอบตัดคำตอบที่ไม่ใช่ออกได้เร็ว ต่อไป ตกเบ็ดไหว้ผีนี่ไม่ใช่เลยตกเบ็ดเป็นยังไงตกเบ็ดใครก็รู้ก็คือไปตกปลา นะไหว้ผี เพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยเราจะตัดคำตอบดูข้อตัวไหนไม่ใช้เราตัดทิ้งตัดทิ้งแล้วรีบไปนะครับคุณจะทำข้อสอบได้เร็ว ต่อไปปัญหาสอบข้อที่ห้า คำว่าตกข่าวเนี่ย มีความหมายเชิงอุปมาเท่านั้นไม่ได้โดยตรงนะครับตกข่าวเนี่ยก็คือ เป็นคนที่ล้าหลังทำอะไรช้า นะครับ ร้อนตัวก็เหมือนกัน ร้อนตัวกับตัวร้อนไม่เหมือนกันนะครับถ้าตัวร้อนเนี่ยคืออาการของการมีไข้แต่ร้อนตัวก็คือเป็นเชิงอุปมา ปากน้ำโดยตรงอย่างเดียวอย่างที่อาจารย์บอก นะครับ เข้าใจนะครับความหมายเชิงอุปมาคือการเปรียบเทียบให้เหมือนกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ต่อไป ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง กล่าวไม่ถูกต้อง ข้อนี้เฉลย ข้อที่สี่กล่าวไม่ถูกต้อง ภาษาไทยจัดเป็นภาษาคำโดดเพราะ